สวัสดีครับพี่น้องชาวเชียงใหม่ที่เคารพรักครับ ผมกนกศรีวิชัยนันท์ปลัดจังหวัดเชียงใหม่ครับได้รับการมอบหมายจากท่านเจริญฤทธิ์สงวนศักดิ์ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ให้มาแถลงข่าวในนามของศูนย์บัญชาการสถานการณ์การระบาดโรคโควิด สิบเก้า ของจังหวัดเชียงใหม่ครับ วันนี้นะครับยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่มีน้อยนะครับเพียงสามรายเท่านั้นนะครับและมีผู้ติดเชื้อที่ยังอยู่ในโรงพยาบาลสนามเพียงสิบสี่รายนะครับและก็ตั้งแต่วันที่เก้ามิถุนายนเป็นต้นไปนะครับก็จะงดรับผู้ป่วยรายใหม่เข้าสู่โรงพยาบาลสนามนะครับแล้วก็จะมีการปิดตัวภายในสิ้นเดือนนี้ครับ สำหรับสถานการณ์ด้านสาธารณสุขนะครับขอเรียนเชิญท่านดรสมยศคำชัยท่านหัวหน้ากลุ่มงานควบคุมโรคติดต่อจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ได้นำเรียนให้กับพี่น้องได้รับทราบครับขอเรียนเชิญครับ
ครับขอบคุณครับ สำหรับสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ประจำวันนี้นะครับวันพุธที่สองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่วันนี้เราพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพียงสามรายเท่านั้นเองนะครับทำให้ยอดผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ สี่พันเก้าสิบหก รายโดยรักษาหายแล้ว สามพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด รายนะครับยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเพียงแค่แปดสิบห้ารายเท่านั้นเองโดยแยกเป็นโรงพยาบาลสนาม สิบสี่ รายโรงพยาบาลรัฐ หกสิบ รายแล้วก็โรงพยาบาลเอกชน สิบ รายนะครับมีรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลต่างจังหวัดอีกหนึ่งราย แล้วก็ในส่วนของผู้ที่ยังรักษาตัวอยู่นะครับทั้งแปดสิบห้ารายเนี่ยเราแยกเป็นกลุ่มผู้ป่วยสีเขียวนะครับห้าสิบสี่รายด้วยกันสีเหลือง ยี่สิบเอ็ด รายนะครับสีส้ม หก รายแล้วก็สีแดง สี่ รายสำหรับผู้เสียชีวิตวันนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มนะครับยอดผู้เสียชีวิตสะสมยังอยู่ที่ ยี่สิบสี่ รายเท่าเดิมอยู่ ในการตรวจคัดกรองกลุ่มเสี่ยงสูงและผู้สัมผัสนะครับเมื่อวานนี้ตรวจไปทั้งหมด หนึ่งพัน กับหกสิบสี่ รายพบผู้มีผลบวกเพียง สาม รายคิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดสองแปด โดยในภาพรวมนะครับเราก็พบตั้งแต่มีการระบาดตั้งแต่วันที่ ห้า ที่ หก เมษายนมานะครับเราตรวจไปทั้งหมด หนึ่งแสน กว่ารายนะครับก็พบผู้มีผลบวกเพียง สาม ร้อยละ สามจุดเก้าสอง เองนะครับ โดยปัจจัยเสี่ยงนะครับก็ยังคงเป็นเช่นเดิมปัจจัยเสี่ยงในการสัมผัสในครอบครัวนะครับในระยะหลังเนี่ยยังเป็นสาเหตุหลักของการติดเชื้อสูงอยู่นะครับโดยปัจจัยอื่นๆก็ลดลงมากแล้วดังนั้นก็ขอฝากเตือนพี่น้องประชาชนด้วยนะครับว่าความสนิทสนมกันความไว้เนื้อเชื่อใจกันความเป็นญาติมิตรกันนะครับทำให้ท่านละเลยในเรื่องของมาตรการในการป้องกันโรคส่วนบุคคลทำให้เกิดการระบาดในกลุ่มเครือญาติกันง่ายนะครับแล้วก็ขยายเป็นวงกว้างเหมือนคลัสเตอร์ต่างๆในระยะหลังๆของจังหวัดเรานะครับ สำหรับคลัสเตอร์ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับวันนี้มีคลัสเตอร์ที่ปลอดภัยแล้ว เก้า คลัสเตอร์ด้วยกันนะครับคือไม่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เป็นเวลา ยี่สิบแปด วันมาแล้วและก็ยังคงเหลือคลัสเตอร์ที่ต้องเฝ้าระวังอยู่อีก สิบสอง คลัสเตอร์ด้วยกันโดยในจำนวนนี้มี สาม คลัสเตอร์ที่ต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดนะครับโดย มีคลัสเตอร์ที่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่จำนวน สอง คลัสเตอร์ด้วยกันนะครับประกอบด้วยคลัสเตอร์แรกนะครับเป็นคลัสเตอร์สันนาเมงสันทรายนะครับวันนี้พบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นหนึ่งรายนะครับรหัส ซี เอ็ม สี่หนึ่ง เจ็ดแปด นะครับอยู่ทางมุมขวาของจอนะครับก็ผู้ติดเชื้อรายนี้ก็เป็นสามีของเอ่อผู้ติดเชื้อรหัส ซี เอ็ม สี่หนึ่งหกสอง นะครับที่ พบติดเชื้อไปเมื่อวานนี้แล้วนะครับก็ทำให้ยอดผู้ติดเชื้อของคลัสเตอร์นี้สะสมอยู่ที่ สิบสี่ รายนะครับในขณะนี้เราตรวจคัดกรองกลุ่มเสี่ยงสูงไปแล้ว ยี่สิบเก้า รายด้วยกันแล้วก็กลุ่มเสี่ยงต่ำ ยี่สิบเจ็ด รายนะครับอีกคลัสเตอร์หนึ่งเป็นคลัสเตอร์ของบ้านแพะข่วงเปานะครับก็พบผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับก็เป็นวงที่ สาม ที่ สี่ แล้วนะครับแต่ว่าผู้ติดเชื้อรายนี้นะครับรหัส ซี เอ็ม สี่หนึ่งเจ็ดเจ็ด ไม่ได้อยู่ที่บ้านแพะข่วงเปานะครับอยู่ในเขตอำเภอเมืองเนื่องจากว่ามีการขยายวงออกมานะครับก็ทำให้ยอดผู้ติดเชื้อคลัสเตอร์นี้ สิบเจ็ด รายด้วยกันนะครับ โดย การติดเชื้อครั้งนี้เป็นการติดเชื้อภายในที่ทำงานนะครับสัมผัสในที่ทำงานทำให้การระบาดนะครับแพร่ขยายออกไปในหลายๆอำเภอนะครับโดยเฉพาะตอนนี้ก็เข้ามาในเขตอำเภอเมืองแล้วนะครับในของคลัสเตอร์นี้เราตรวจกลุ่มเสี่ยงสูงไปแล้วหนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง รายนะครับแล้วก็เสี่ยงต่ำ เก้าสิบเจ็ด รายนะครับส่วนผู้ติดเชื้อรายใหม่อีกคนหนึ่งนะครับก็เป็น ผู้ที่ติดเชื้อมาจากเหตุการณ์ที่เราเฝ้าระวังอยู่นะครับยังไม่ได้ยกระดับเป็นคลัสเตอร์นะครับก็เป็นสถานการณ์การระบาดในครอบครัวนะครับที่ตำบลป่าไผ่อำเภอสันทรายนะครับก็ผู้ติดเชื้อรายนี้เป็นเพื่อนบ้านนะครับก็รหัส ซี เอ็ม สี่หนึ่งเจ็ดเก้า นะครับอันนี้ก็เป็นคลัสเตอร์ที่ยังต้องเฝ้าระวังอยู่ สำหรับยอดการฉีดวัคซีนนะครับขออภัยนะครับยอดการจองฉีดวัคซีนวันนี้นะครับจังหวัดเชียงใหม่นะครับประชาชนเชียงใหม่ของเราร่วมใจกันฉีดวัคซีนนะครับจองมากันแล้วนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พัน กว่ารายนะครับสำหรับประชาชนทุกกลุ่มอายุนะครับที่ยังไม่ได้จองนะครับท่านอาจจะลังเลนะครับหรือว่ายังไม่อยากฉีดนะครับก็เปลี่ยนใจมาฉีดร่วมกันนะครับเพื่อที่เชียงใหม่จะได้เดินหน้าต่อไปนะครับโดยท่านเข้าไปจองนะครับคิวฉีดวัคซีนได้ที่เว็บเบสก๋ำแปงเวียงนะครับ มักจะอ่านชื่อผิดอยู่เรื่อยนะครับต้องเป็นกำเมืองนะครับก๋ำแปงเวียงนะครับก็จะเป็นเว็บเบสสำหรับให้คนเชียงใหม่ได้จองคิวผ่าน เว็บนี้นะครับโดยที่ ท่านที่จองคิวผ่านหมอพร้อมไว้แล้วนะครับท่านไม่ต้องจองเพิ่มจากก๋ำแปงเวียงนะครับเนื่องจากว่าเราจะนำคิวของท่านขึ้นเป็นคิวแรกๆของ การฉีดของจังหวัดเชียงใหม่เลยนะครับไม่ต้องกังวลนะครับส่วนหน่วยงานหรือว่าองค์กรที่ส่ง whitelist ให้กับสำนักงานจังหวัดแล้วท่านก็ไม่ได้จองไม่ต้องจองคิวในก๋ำแปงเวียงเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอารายชื่อของท่านที่ส่งมาเป็นองค์กรเข้าไปอยู่ใน คิวของก๋ำแปงเวียงให้นะครับเพราะนั้นท่านไม่ต้องจองมานะครับส่วนพี่น้องที่เป็น คนต่างด้าวนะครับที่มาทำงานในจังหวัดเชียงใหม่ก็ไม่ต้องกังวลนะครับขณะนี้คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้มอบหมายให้สำนักงานจัดหางานจังหวัดนะครับติดต่อนายจ้างของท่านนะครับแต่ละแคมป์ให้ส่ง whitelist เข้ามานะครับก็ยังไม่ต้องไปจองในก๋ำแปงเวียงนะครับก็รอให้นายจ้างของท่านนะครับรวบรวมรายชื่อของท่านอยู่ใน whitelist นะครับแล้วเราก็จะ เอามาขึ้นเป็นคิวให้นะครับส่วนพี่น้องชาวต่างชาตินะครับที่มาพำนักอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่นะครับท่านจะสามารถจองคิวนะครับที่เว็บเบสก๋ำแปงเวียงนะครับได้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับโดยท่านใช้พาสปอร์ตในการจองเลขพาสปอร์ตของท่านนะครับท่านก็จะ ทุกท่านนะครับที่เข้ามาจองในก๋ำแปงเวียงนะครับท่านก็สามารถเลือกวัคซีนที่จะฉีดได้นะครับโดยมีสองชนิดนะครับก็คือแอสตราเซเนกากับชิโนแวคนะครับแล้วก็ท่านใดที่เข้าไปจองในเว็บเบสก๋ำแปงเวียงแล้วนะครับแล้วมีปัญหานะครับท่านก็ไม่ต้องตกใจนะครับท่านก็เข้าไปเดินเข้าไปติดต่อที่โรงพยาบาลหรือว่ารพสตหรือว่าอนามัยที่ใกล้บ้านได้เลยนะครับ เจ้าหน้าที่ที่อยู่ในโรงพยาบาลหรือว่ารพสตจะเป็นผู้ที่แก้ปัญหาให้ท่านเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าพบปัญหาในการจองนะครับเข้าไปติดต่อที่โรงพยาบาลหรือว่ารพสตใกล้บ้านท่านได้เลยนะครับส่วนท่านใดที่ไม่มีโทรศัพท์นะครับไม่มีโทรศัพท์มือถือที่เป็นสมาร์ทโฟนที่จะสามารถ ลงทะเบียนได้นะครับท่านก็แจ้งอสมที่ดูแล ในพื้นที่ของบ้านของท่านหรือว่าเข้าไปที่โรงพยาบาลหรือว่ารพสตที่ใกล้บ้านท่านได้เลยนะครับก็ บุคคลเหล่านั้นก็จะเป็นผู้จองให้ท่านเองนะครับตอนนี้ มีอยู่อย่างเดียวนะครับท่านจะต้องเชื่อมั่นและก็เชื่อใจนะครับใน คุณภาพของวัคซีนที่จะฉีดให้กับคนไทยนะครับแล้วเราก็จะผ่านพ้นไปด้วยกันนะครับฉีดวัคซีนหยุดเชื้อเพื่อเชียงใหม่ครับ ขอบคุณครับ
ครับวันนี้ก็ขออนุญาตนำเสนอข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเรื่องของการกำกับดูแลป้องกันแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า ในกลุ่มของแรงงานต่างด้าวในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ของเรานะครับซึ่งที่ผ่านมานะครับก็ได้มีการนำเสนอถึงมาตรการกำกับดูแลนะครับทั้งมาตรการป้องกันการหลบหนีเข้ามาโดยผิดกฎหมายรวมทั้งการให้ทุกแคมป์คนงานหรือว่าไซต์งานมีการประเมินความปลอดภัย ตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็ขอเรียนเพิ่มเติมว่าทางที่ทำการปกครองจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ได้พัฒนาโปรแกรมระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์นะครับหรือ จี ไอ เอส นะครับในเรื่องของฐานข้อมูลผู้ใช้แรงงานนะครับ ก็จะก็จะมีก็จะดำเนินการนะครับในเรื่องของทำระบบนะครับจัดข้อมูลแคมป์คนงานที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับโดยระบบดังกล่าวนะครับจัดสร้างจัดทำขึ้นนะครับเพื่อให้ศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคเนี่ย สามารถสำรวจติดตามนะครับวางแผนแล้วก็เฝ้าระวังนะครับโรคติดเชื้อ โควิด สิบเก้า นะครับในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับโดยมีรายละเอียดดังนี้ครับหนึ่งนะครับระบบนี้นะครับสามารถระบุพิกัดที่ตั้งของแคมป์คนงานก่อสร้างในพื้นที่อำเภอต่างๆได้ครับ สองนะครับ ระบบสามารถระบุจำนวนคนงานก่อสร้างนะครับแยกเป็นวิศวกร หัวหน้าคนงานแรงงานไทยแรงงานต่างด้าวนะครับเพื่อนำมาวางแผนและประเมินความเสี่ยงในเรื่องของการบริหารจัดการโรคโควิด สิบเก้า ครับ ข้อสามนะครับเราสามารถที่จะตรวจติดตามนะครับการดำเนินการตามมาตรการควบคุมโรคนะครับของศูนย์บริการควบคุมโรคอำเภอนะครับ ตลอดจนประสานนะครับขอข้อมูลเพิ่มเติมในกรณีที่จำเป็นเร่งด่วนได้ครับซึ่งจะช่วยให้ เราสามารถประเมินความเสี่ยงนะครับและมีข้อมูลในการบริหารจัดการแรงงานต่างด้าวนะครับไม่ว่าจะเป็นการตรวจคัดกรองโรคนะครับการควบคุมแรงงานต่างด้าวให้อยู่ในพื้นที่นะครับทั้งยังเป็นระบบรายงานนะครับการปฏิบัติงานของศูนย์ควบคุมโรคอำเภออีกด้วยนะครับ สำหรับข้อมูลในระบบล่าสุดนะครับณวันที่สองมิถุนายนสองพันสิบสี่นะครับปัจจุบันเชียงใหม่นะครับมีที่พักแรงงานต่างด้าวจำนวนเจ็ดสิบสี่แห่งครับมีแรงงานต่างด้าวประมาณ สองพัน กว่าคนนะครับกระจายอยู่ในพื้นที่สิบแปดอำเภอจากยี่สิบห้าอำเภอของเรานะครับซึ่งแรงงานต่างด้าวทุกคนนะครับทางจังหวัดเนี่ย จะสั่งให้นายจ้างนะครับส่งรายชื่อเป็นไวรัสนะครับเหมือนที่ท่านดรสุยศได้นำเรียนไปแล้วนะครับส่งให้ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะครับเพื่อดำเนินการฉีดวัคซีนให้ต่อไปครับผม สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพี่น้องชาวเชียงใหม่นะครับที่รับฟังข่าวสารจากศูนย์บัญชาการสถานการณ์การระบาดโรคโควิด สิบเก้า ของจังหวัดเชียงใหม่ในวันนี้ครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ